การศึกษาตลอดชีวิตคืออะไรนะครับ การศึกษาตลอดชีวิตคือการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นตลอดเวลานะครับ การศึกษาตลอดชีวิตนะครับไม่มีรูปแบบตายตัวทุกคนทุกวัยนะครับ สามารถได้รับการศึกษาตลอดชีวิต หรือว่าสามารถเรียนรู้ได้ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาในระบบ การศึกษาตามอัธยาศัย หรือว่าการศึกษานอกระบบนะครับ สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ
การศึกษาตลอดชีวิตของประเทศไทยนะคะ ได้กลายเป็นแนวความคิดและแนวทางสำคัญอย่างยิ่งต่อการปฏิรูปทางการศึกษานะคะ ในลักษณะของการผสมผสานที่มีความสัมพันธ์กับทรัพยากรทางการศึกษา และวิถีชีวิตของคนในชุมชนจนเป็นอันหนึ่งเดียว การสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ทำให้ทุกคนในสังคมได้มีโอกาสเรียนรู้ตลอดชีวิตนั้นจำเป็นต้องมีเครื่องมือที่เหมาะสม มีการพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ การสร้างเครือข่ายแห่งการเรียนรู้ให้กระจายไปยังทั่วถึง เปิดโอกาสให้ทุกคนได้รับการศึกษาตามความต้องการ มีความยืดหยุ่นตามโอกาสและสถานการณ์ ส่งเสริมให้ทุกภาคทุกส่วนในสังคมนะคะ มีบทบาทในการจัดการศึกษา มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย มีสอดคล้องกับวิถีชีวิตของผู้เรียน การพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาทุกระดับ เพื่อพัฒนาคนให้เกิดการเรียนรู้ พัฒนากลุ่มแห่งการเรียนรู้ องค์กรแห่งการเรียนรู้ และสังคมแห่งการเรียนรู้ต่อไปค่ะ
ส่วนมากนะครับการศึกษาตลอดชีวิตของต่างประเทศนะครับจะเน้นไปยังวิสัยทัศน์แล้วก็เป้าหมายในการดำเนินชีวิตนะครับอีกทั้งนะครับการศึกษาตลอดชีวิตของต่างประเทศนะครับยังจะสนับสนุนนะครับให้ทุกคนนะครับได้รับความรู้ได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่องนะครับตลอดชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็น ในรูปแบบของการศึกษาในระบบนะครับการศึกษานอกระบบหรือว่าการศึกษาตามอัธยาศัยอีกครั้งนะครับการศึกษาตลอดชีวิตของต่างประเทศนะครับยังมุ่งเน้นไปยังการสร้างงานการสร้างความรู้การให้ความรู้กับสมาชิกหรือว่าบุคคลทั่วไปนะครับให้มีความรู้ในการดำเนินชีวิตแล้วก็ได้รับความรู้ในการประกอบอาชีพนั่นเองครับ
ค่ะ เมื่อเปรียบเทียบการศึกษาตลอดชีวิตของประเทศไทยกับต่างประเทศนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าระบบหรือรูปแบบการศึกษาตลอดชีวิต ไม่ค่อยจะแตกต่างกันมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าการศึกษาตลอดชีวิตไทยกับต่างชาตินะคะ เขาจะให้ความสำคัญการศึกษาในทุกระดับนะคะ ให้ทุกคนมีโอกาสของการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น อีกทั้งการเรียนรู้นะคะ สามารถเกิดได้ทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่ทำงานหรือในที่ชุมชนต่างๆนะคะ
สรุปได้ว่านะครับการศึกษาตลอดชีวิตนะครับเป็นการศึกษาที่ไม่มีรูปแบบตายตัวนะครับทุกคนทุกวัยสามารถเรียนรู้ได้นะครับทั้งในระบบการศึกษานะครับนอกระบบและก็ตามอัธยาศัยการศึกษาตลอดชีวิตนะครับมีเป้าหมายที่จะยกระดับความรู้นะครับให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกเพิ่มความรู้ทางการศึกษานำการเรียนรู้เข้าสู่วิถีชีวิตผสมกลมกลืนไปกับการดำเนินชีวิตนะครับเพื่อสร้างนะครับวัฒนธรรมการเรียนรู้นั่นเองครับ